หนุ่มกรรชัย จวกเพจดัง นำรูปไปใช้ ยันไม่เคยพูด เด็กสมัยนี้เล่นแต่เกม โตมาจะทำไรกิน จากกรณีที่เพจดังใช้ชื่อ มดดำคชาภา และหนุ่มกรรชัย ซึ่งมีผู้ติดตามราว 100,000 กว่าคน ได้นำรูปภาพหนึ่งในพิธีกรรายการสามแซบหรือหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนำมาลงเพจเมื่อ 4 วันก่อน ประมาณช่วงวันที่ 6 สิงหาคม 64 โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า งงกับเด็กสมัยนี้วันๆเล่นแต่เกม โตมาจะทำอะไรกิน โดยล่าสุดวันนี้ 10 สิงหาคม 64 หนุ่มกรรชัยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นภายใต้โพสต์ดังกล่าว ก่อนที่จะชี้แจงว่าคำพูดที่ในเพจได้เอามาอ้างนั้น เจ้าตัวไม่เคยกล่าววาจาในลักษณะนี้ ซึ่งได้แสดงความคิดเห็นผ่านคำพูดว่า ขอโทษนะครับ ข้อความเหล่านี้ผมไม่เคยพูดนะครับ คุณไม่ควรเอารูปผมมาลง แล้วใส่คำพูดแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับและหนุ่มกรรชัยยังได้โพสต์อีกว่า ผมจะติดต่อแอดมินเพจนี้ได้ยังไงบ้างครับ หรือรบกวน direct message กลับมาหาผมหน่อยครับ ในขณะเดียวกันชาวเน็ตที่เข้ามาพบเห็นก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนเป็นดราม่าทัวร์ลงในเพจดังกล่าว เผยว่าจัดเลยค่ะคุณหนุ่มกรรชัย ควรฟ้องหรือแจ้งความเอาผิด เอารูปคนอื่นมาโพสต์เสียหาย ระวังโดนหมายศาลนะครับเขาไม่ใช่คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ คนที่ติดตามรับทราบด้วย เพจนี้คุณหนุ่มไม่ได้ทำ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ